สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูลูกหยีอีกแล้วนะ วันนี้นะคะครูหยีมีกิจกรรมมาให้เด็กได้ทำขณะอยู่ที่บ้านแก้เบื่อด้วยนะคะ อยากรู้หรือเปล่าเอ่ยว่ากิจกรรมของครูลูกหยีคืออะไร ถ้าอยากรู้เด็กต้องไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง ไปกันเลย
วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก้อนเมฆค่ะ กระดาษสี สำลีค่ะ จะเป็นแบบก้อนหรือแบบแผ่นก็ได้นะคะ กาวใช้สำหรับติดค่ะ และกรรไกรค่ะ
เป็นไงคะ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยมีไม่เยอะใช่ไหมคะ แถมครูหยีเตรียมไว้ให้เกือบครบหมดแล้วใช่ไหมล่ะ เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพี่ก้อนเมฆสายรุ้งพร้อมกับครูลูกหยีเลยค่ะ ไปกันเลย
ขั้นแรกนะคะ เราจะตัดพี่ก้อนเมฆก่อนค่ะ ตัดเอาขอบสีขาวออก ตามรอยที่ครูกำหนดให้เลยนะคะ ระวังเรื่องการใช้กรรไกรนิดนึงนะคะ เพราะว่าคมและเป็นอันตรายกับตัวเด็กได้นั่นเองค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาเตรียมสำลีค่ะ เรายีสำลีให้ออกมาเป็นเหมือนปุยนุ่นแบบนี้เลย ทำไว้เยอะๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำกาวมาทาให้ทั่วก้อนเมฆค่ะเด็กๆคะ ทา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 ให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำสำลีมาติดให้เต็มก้อนเมฆให้นุ่มแล้วก็ฟูเลยนะคะ เมื่อเสร็จนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษสีมาทากาวและติดลงที่หลังก้อนเมฆค่ะ เด็กๆจะเรียงสีไหนก่อนก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลย เมื่อแปะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดพีสายรุ้งให้มีขนาดเท่ากัน และก็ม้วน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 แบบนี้เลยค่ะ
เป็นยังไงคะ พี่ก้อนเมฆสายรุ้งของเด็กๆเนี่ยน่ารักกันมากขนาดไหน อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูลูกหยีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลูกหยีขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย